เดี๋ยวพี่พี่
เขาใส่ได้แล้ว
พี่พอจะจำได้แล้วพี่เคยนั่งดูเชียร์เล่นละครอยู่เรื่องหนึ่งแรกๆเนี่ยคือถ้าจำไม่ผิดมันถ่ายไปออกไปแล้วแรกๆเนี่ยยัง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 ใหญ่อยู่เลยอ่ะ
เออ
อ่าฮะ
แล้วค่อยๆผอมผอมลงไปอ่ะ
อันนี้คือเรื่องล่าสุดค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันอันนี้เป็นความตั้งใจนะพี่เข็ม
เออก็ยังงงอยู่เอ๊ะ ทำไมทำไมแรกๆตอนเปิดเรื่องมาทำไมถึงตัวใหญ่ขนาดนี้พอดูดูไปเฮ้ยทำไมผอมลงอย่างนี้ผอมลงไปเยอะมาก
อ่า อันนั้นเชียร์ตั้งใจเพิ่มน้ำหนักนะ
จริงเหรอ
เพื่อให้มันสมกับความเฉิมความเป็นป้าๆค่ะแล้วพอกลางเรื่องลงมามันจะต้องสวยจะต้องแบบอะไรเงี้ยก็เนี่ย
อ๋อสวย ตัวนี้เหรอ
ใช้ตัวเนี้ยช่วย
อู้ตาย
ก็ที่บอก ที่บอกว่าเสื้อผ้ามาบ่นว่าเราแบบทำไมเสื้อผ้าไซส์เปลี่ยนแล้วมันแบบทำให้การ
อ๋อ
continue มันยากเนี่ย
กินวันละกี่ซอง
วันละซองพอค่ะ
เช้ากลางวันเย็นมื้อไหนดี
คือ แนะนำให้กินก่อนอาหารมื้อหลักที่มันหนักๆอ่า
อ่าโอเค
กลางวันก็ได้สิงั้น
คือ ซองเดียวจบเลย เพราะว่าตัวนี้เท่ากับกินซองหนึ่งเนี่ยเหมือนเท่ากับกินหลายๆแคปซูลนะคะคือคือคุณไม่ต้องกินหลายมื้อต่อวันกิน
ห้า ค่ะ
อ่า
มื้อเดียวพอ
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท
Sye S ทู ยู ดอท คอม